โอเคครับก็อยู่กับผมชาวนะครับ วันนี้ผมจะเล่น Tulen offlane ใน rank คอน49ดาว มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคครับมา ซึ่งตานี้ก็เป็น ถ้าผมชนะตานี้ผมก็จะขึ้นซูพรีมนะครับ ตอนนี้ผม rank นี่ก็เล่นอยู่ rank คอน49แล้วนะครับ อีกดาวเดียวผมก็จะขึ้นซูพรีมละ มาดูกันว่าตานี้จะขึ้นไหม จะเป็นดาวอาถรรพ์ แล้วนี้ผมก็หยิบเป็น Tulen offlane มานะครับ มาเจอกับอะไรอ่ะวะ เจอฉี่ offlane นะครับ ไปตัวมาล่างนะ อดี
Go with the flow.
เฮ้ยงำงำงำ เรื่องพี่ผมถามว่าทำไมผมถึงหยิบมา Tulen คือง่ายๆครับอยากเล่น <laughs> แค่นั้นเลย อยากไม่ได้มา offlane เฉยๆ ไม่มีอะไรมาก นี่ก็เลยหยิบมา แต่มันก็ กดเลนได้อยู่นะครับ Tulen offlane ยังไงฉีมาลานะขอดูนั่นนะ อุ้ยอุ้ย ผมเจ็บไว้นะ เรื่องเอาตรงๆนะ ผมเล่น Tulen ป่าไม่เป็น <laughs> เอาตรงๆเลยเล่นไม่เป็นจริงครับ Tulen ป่า คือผมว่ามันช้าเกิน มันฟาร์มช้าต้นเกมครับกว่าเราจะตี buff แดง buff ฟ้าตายอะไรเงี้ย ผมว่ามันช้าไปหน่อยสำหรับผมนะ ผมเลยไม่ค่อยชอบเล่น ทำให้ผมไปเติมเพื่อนอะไรยากหน่อยครับ Tulen offlane เฮ้ย Tulen ป่าดิ ผมก็เลยไม่ค่อยจะหยิบมาเล่นป่าแล้วแล้วก็เอาไปกลางแล้วก็เนี่ยครับ offlane ลองดูนะครับ offlane ว่าจะไหวไหม เราไป rank คอน49ดาวด้วย ตาขึ้นซูพีม ฉี่มันจะมีกันเตะแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวตรงไหนเนี่ยพีฟิลมา ปึ๊บโอ้โห โอเค รอดอยู่ครับ เอโซมาแต่ไหน เกือบแล้วครับ เมื่อกี้ มันจะพี่ก็มาได้ โอ้โห ไม่โซจะมาเล่นเราเยอะนะครับ โซโลมด้วย
Go with the flow.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค แล้วตอนนี้เรามีอาญาไง อาญาเพน บอกเลย
I let my sword do the talking.
ถามว่าเราแพ้ฉี่ไหม ผมว่าก็ น่าจะไม่แพ้แล้วฉี่ก็จะไม่แพ้เหมือนกัน พอเล่นเราก็เล่นระยะระยะไปนะครับ พอเล่นระยะไป กับฉี่ แต่ถ้าเราโดนผลักนี่ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะ ฉี่เติมกลางครับอุ้ยฉี่โดนจับ ยังไง ได้ป่ะเพื่อน ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ฉี่เลือดน้อยอีกนิดนึงครับผม คิว2เข้าไปอันติได้เอ้า เพนเข้าไปสุดจัด เฮ้ยโอเคฉี่ติ ปุ๊บลอดช่องสีตะกองนี่เรา โดนลอดช่องสีตะกองครับวันนี้ อาลิเลีย โมเลนี่อ่ะโอเคตายครับ อู้ช็อตเมื่อกี้ ถือว่าได้มาอยู่ ฉี่โดนลอดช่องชีวิตกองครับในวันนี้
Challenging me.
กด
เอลสุ เลือดเหลือน้อยแล้ว
ยังไงเพื่อน ฉี่ไม่มีตีนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่เขาน่าจะมีฟิก ไม่ต้อง ค่อยเล่นอาจจะโดนเขาฟิกได้ เล่น เดี๋ยวพุ่มนะ เดี๋ยวที่จากจะคีบมานะครับ ค่อยเก็บไป ฉี่จะวาร์ปนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเค
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อันนี้ไม่ได้เราไม่มีสตันนะครับ หนูดิงนิดเดียว แต่เรื่องหลังป้อมแมปเงี้ยตีไม่แตกเราเป็นเมด ตีช้านะครับ โอเคฉี่มานะครับ เฮ้ยแบบนี้ยังไงเนี่ยเพื่อนจะฟิกเล่นหรือเปล่า เราฟิกนะ โอเค เราไม่ได้ฟิกเล่นนะ เฮ้ยจะสวนฟิกก็มา อุ้ยฉี่ตัวนี้ ให้ไม่ฟิกนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วไม่เขาฟิกแล้วผลักผมเข้ากำแพง จะตายได้เลยครับ
Go with the flow.
กีมันไม่เข้ากำแพงดิ ชิบ ผมเคลียร์คลิปอันนี้ก่อนน่าจะกลับบ้านละ โอเคตีปูมา ปึ๊บอุ้ยอุ้ยโอ้โหฟิกโอ้โหเรียบร้อยเลยโอเคครับมา
Disturbs my
เมื่อกี้ก็โดนฉีฟิกใส่เรียบร้อย ฉีคนนี้เขาเอาเรื่องอยู่เนี่ย โดนแล้วเสียเชิง เมื่อกี้เขาจะฟิกนะเมื่อกี้จังหวะที่เปิดครับ โดนเลย อุ้ยโอ้ยโซ่โอ้เมื่อกี้เกี่ยวโดนผมว่า โอ้โหแต่เขาอยู่คนเดียวด้วยว่ะ โอ้มีฉี่ด้วย ฉี่น่าจะไม่มีตีนะเมื่อกี้ เขาเลยไม่เล่นเราอะ
Heaven and earth,
ฝากดูแลป้อมด้วย
the sun
เพราะเขามีผม
and the
ว่าผมจะโดนเมื่อกี้นี้เดินยังแหลม
This is my home.
ขี่ไป จะตายยากจะเย็นจริงๆเลย ตุนเลยนะครับวิธีเก็บ stack ง่ายๆก็คือพยายาม โอ้ดีน่าจะตายนะ เรียบร้อยช่วยไม่ได้นะครับผมยังไม่มี damage มากพอ ตุนเลยนะครับวิธีเก็บ stack ก็ง่ายๆแบบให้มันตัดได้3 stack ทีเดียวก็คือ พยายามยิงใกล้ๆ creep ไม่ก็คนนะครับ พอดีใกล้ๆเนี่ยพอเรากด Q1 ไปอย่างเงี้ย เราก็จะได้3 stack เลยนะครับซึ่งมันจะโดน3อันไง skill 1อะ
Challenging me.
โดน3อันมันก็จะได้3 stack นะครับก็ได้ทำทุเรนเก็บ stack ง่ายขึ้น จาก skill 1โอ้ยฉีกฟรีนะครับโอเค เกือบเมื่อกี้ เอาฉี่ยังไงเพื่อน ไม่โตเกี่ยว หายละ เกี่ยวออกมา เรียบร้อยโตตายไปนะ ตายแล้วครับพี่โต โอเค ฉี่เอาเพื่อนเรา เขารอดไปได้นะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เกือบตายแล้วเมื่อกี้นี้ กลับบ้านแล้วฉี่เราอะ เขายังผิวอยู่ฉี่ เขายังยืนอยู่ยังไงเพื่อน
Go.
ตายน่ะโอ้ยอันติ โอ้ตายแล้วครับโอเค โอ้ฉี่จะมีผิวจริง ยังผลักเราได้อีกนะครับเมื่อกี้นี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวโดนเพนเราไป เรื่อยๆจะตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เวทเปล่าโอเคไม่เวทนะ
Silence is gold.
ตายครับฟาร์มไป ตัดฟ้าเพเลยก็ได้ครับ เขาน่าจะไม่เอาละ ตัดเลย เราจะได้ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ
Yeah.
เพนบอกมึงถามกูยัง <laughs> เอาฟ้าไปแบบยังไม่ได้ถามกูเลย เขาไม่ได้ใช้แหละเขามีอาญาเนาะ
That's what you get for challenging me. A strike from the heavens!
พยายามเก็บแตกจากมังกรกับพีฟไปเรื่อยๆครับ พยายามเก็บตลอดเวลานะ นี่ ไงเอนโซ เฮ้ยเพลงเข้าไปแล้วโอ้โห ไงเพื่อนเอ็น
Heaven and earth, the sun
เพนอาญาไงเพนมันแก้เอนตูได้ไง
This
ลืม
is my home.
ตอนนี้ฝั่งเขาเป็นไอเอนโซโรมครับวิ่งเรียบร้อยเลย ไป ตีไปเอ้า โดนลิงเฉย เมื่อกี้ผมใช้ตีใส่เอลสูนะครับลิงไปไหนไม่รู้ <laughs> เรียบร้อยลิง
A title is nothing but
ไปโดนลิงเฉยเลยทีนี้ ก็ได้มาอยู่ โดนได้ไงงงอยู่เลย กดมั่วๆนะครับลิงโผล่มาพอดี
Go with the flow.
แล้วผมบอกเป็นมงกุฎเลยนะครับ เข้าที่โต๊ะ วิ เมื่อกี้นี้สแต็กผมเต็มนะ ตายเลยนะ
Holy Dragon defeated. For challenging me. I let my sword do the talking.
ผมบอกเริ่มกลุ่มนะ สีแดงก่อนแล้วกันเพื่อนใจเย็น
Yes.
ผมว่าเพียงตอนนี้จะแปลกมากเลยนะแต่อาญาเนี่ยโอ้ โห ได้แยะ ผมว่าน่าจะไม่ยากครับ <laughs> ตานี้เล่นซูบีมันจะไม่ใช่ดาวครับ ตอดวิ โอ้ ดีน่าไม่กระตุก วิฉีโดนจับพอมีโต ปึ้งโอ้โหเขาบ้างให้โอ้โหเพลงเขาสุดจัด เฮ้ย โอ้เพลงเขายังสุดนะแต่ก็ได้มาสองอยู่นะคุ้มอยู่เนี่ย เดี๋ยวโดนชัดดาว โอเคเราได้ป้อมอยู่ เฮ้ยเกือบ ไปก่อน พอมีโตไงเพื่อน ไม่โดนคิวหนึ่ง โอ้เขายังจะสวนนะ ติดได้น่ะโอเคตายละ ปึ้งเรียบร้อย เอสุ ไม่กล้าเข้านะอุ้ยเลีย คือมันเป็นเลียได้ครับ ผมไม่กล้าเข้าไป แบบสุดเอลสุอ่ะ ถ้าไม่ใช่เลียหน้าผมว่าผมเข้าไปได้อยู่ทีนี้ ผมก็โดนโป๊กไงโป๊กก็เจ็บอยู่นะ แต่เมื่อกี้เกือบตาย ครับตีล้ากัน ให้เพื่อนมาเลย ตีล้าขึ้นบ้านกันนะครับ เอาฟ้าเพลกันแล้ว จะได้ไม่ต้องกลับบ้าน โอเคเขาไปโอเคเขาจะไปเอาอ่ะ เดี๋ยวเอาแดงดีกว่า เอ้า เราไปได้ลิงเฉยเลยโอ้โห ลิงเหมือนว่าลิงจะไปดักฟ้านะครับเมื่อกี้ อุ้ยเพื่อนเราเสียหนึ่งอีลิน อีลินยังอยู่ อีลินได้ยะฟิกออกมาโอเค เอาฟ้าก่อนนะครับ เอาฟ้าก่อน ไว้สำคัญกับเรามาก
Silence is golden.
เลน ไม่ใช่ป่าก็จะเหนื่อยหน่อยนะ เรื่องพวกมานา ผมว่าผมเล่นพวก offlane พวกเลนกลางมันดูง่ายกว่าแล้วสำหรับผมอะผมดูเล่นได้อะ ร้อย โอเคน่าจบแล้วครับโอเค
An enemy has been defeated. Victory!
ดาวที่50ซูพรีมเรียบร้อย ก็ขอบคุณ ผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนนี้ ไปก่อน สวัสดีครับ